ครับวันนี้ผมเอกหนึ่งครั้งกับหนึ่งแปลงที่มีปัญหาเรื่องของระบบเรื่องหน้ายางที่ตายนึ่งและกรีดไม่ออก วันนี้บริษัท Freedom Life Plus ได้ทำการแก้ไขนะครับโดยการที่จะช่วยเยียวยาต้นยางที่ไม่มีน้ำยางออกมา
เยอะเลยจ้ะ ฮะ
แล้วให้น้ำยางออกมาเนี่ยนะครับโดยวิธีการแก้ก็คือ
ร้อยเนาะ
1 ทำการฉีดพ่นบริเวณที่รอยกรีดประเด็นหนึ่งประเด็นที่2ทำการลักษณะขุดรอบรัศมีทรงพุ่มของต้น นะครับในการเปิดลักษณะระบบรากขึ้นมา วันนี้นะครับเรามาทำการตรวจสอบเรื่องของการตัดยางต้นนี้เรามาดูว่ารอยกรีดของมีดที่ลงไปเนี่ยฮะ หลายแผลหลายรอยนะครับเขาเรียกว่าหลายแผลและหลายรอยเพื่อต้องการได้น้ำยางกลับมานะครับเกือบรอบต้นเลยฮะดูดีฮะกรีดซ้ายบ้างกรีดขวาบ้างนะครับเพื่อต้องการน้ำยางแต่วันนี้นะครับเราได้ทำการแก้ไขกี่วันแล้วครับ15 วันในวันนี้ เห็นไหมตั้งแต่ทำแล้ว15 วันก็แสดงว่าฉีดพ่นไป4 รอบนะครับฉีดพ่นไป4 รอบแล้ววันนี้เนี่ย ได้ทำการมาเปิดกลีบเพื่อตรวจสอบว่า วันรอบของรอบที่4เนี่ยนะครับมาดูว่าน้ำยางจะมีการไหลหรือไม่นะครับก็ สักขีพยานนะที่เห็นไหลไหม
เลย
นะครับช่วยตรงนี้เป็นสักขีพยานดูนะครับว่า ต้นยางถูกการแก้ไขแล้วนะครับการไหลของน้ำยาง นะฮะหยดที่ด้านบนนะครับมาดูด้านล่างนะครับ ดูน้ำยางที่แนววิ่งของน้ำยางที่ไหลออกมานะฮะไหลโจกเลย
น่าไปเรื่อง
นั้นฉะนั้นการไหลของน้ำยางนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งเอาน้ำยางก่อนเนาะแบบนี้ในการแก้ไขนี้อย่าเพิ่งเอาน้ำยาง เราทำการฉีดพ่นบริเวณที่รอยกรีดนี่แหละเหมือนเดิม นะครับ นี่คือยืนยันที่เขายืนยันนะครับช่วยยืนใกล้ต้นยางต้นนี้นิดนึงอย่าหาว่า
ครับ
เราอยากให้ได้ทำการแก้ไขได้ถูกต้อง
เดี๋ยว มีคนหนึ่งรอแป๊บนึง
นะครับ ได้ทำการแก้ไขถูกต้อง เสร็จแล้วอันนี้พี่อยู่บ้านใกล้ๆนี้แต่ไม่ใช่แปลงยางพี่นะแต่ดูแลให้เขาหรือเปล่า
จ้ะ ห้องโน่เลย
ดูแลเขาไหม เอาของน้องนะโอเคครับตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง นะครับก็เป็นแปลงยางอีกแปลงหนึ่งเหมือนกัน และที่มานู้นเป็นเจ้าของแปลง
เป็นคนนำมา
อ๋อเป็นคนนำมาทดสอบมาทดลองนะครับมาทดสอบและทดลองที่เขาชื่อ
ทดสอบ
สบัง
พี่แบงค์
พี่แบงค์นะครับ โอเคสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวนะครับพี่แบงค์เดี๋ยวเชิญตรงนี้ครับผม <laughs> ได้ทำการได้เห็นได้ตาด้วยกันนะครับ
มันเปิดส่งให้กับมันออกมาเดี๋ยวได้มาเดี๋ยว
เล่นไว้ว่า
นะครับทีนี้ครับพี่แบงค์ครับในการที่เราแก้ปัญหาเนี่ย
มันไปเร่งเดียวเดียวเดียวไว้มีป่าไปตั้มเลยเนี่ย
เราต้ องแก้ในเรื่องดินนะพี่แบงค์เราแก้เรื่องดินตอนนี้เราแก้เรื่องดินเสร็จแล้ว แล้วก็มาตรงนี้อย่าสูงครับพี่แบงค์ถ้าเราจะแก้ปัญหาต้องเอาแนวต่ำอยู่ที่ประมาณ1 เมตร เปิดหน้าใหม่1 เมตรก่อนแล้วเมื่อเราข้างรอบที่4แล้วเนี่ยเราได้เห็นน้ำยางเนี่ยอย่าเพิ่งเอาน้ำยางก่อนนะฮะ หยุดพักก่อนและทำการฉีดพ่นอีก7 วัน7 วันครั้ง7 วันครั้งอีก4 รอบ ฉะนั้นไปครบไป4 รอบแล้วเปิดกรีดดูอีก1 ครั้ง นะครับเปิดกรีดหนึ่งครั้งถ้าน้ำยางเริ่มมาเอาแล้วครับตัดวันเว้นวันก่อน นะครับหรือตัดวันหนึ่งหยุดไป2 วันค่อยมาเอาก่อนเพราะตอนนี้ท่อของเขากำลังขยายเรื่องของสร้างท่อก่อน นะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะมันอยู่ในเงื่อนไข90 วัน120 วัน แก้ไขไม่มีอะไรที่มาแก้ไขวันนี้พรุ่งนี้หายเลยไม่ได้ไม่ใช่ แต่ทำการแก้ไขเยียวยาไปเรื่อยเนาะโอเคไหมพี่แบงค์
ตอนนี้จากไม่มีทางยศก่อนตอน
ไปเอาอะไร
แต่ตอนนู้นเลยเขาตัดอยู่เขาเชือกเป็นเบิร์น
โน่ก็ตัดแล้วก็โน่
โอ้มัน
เสียรักเลย
เออ
ขอกันเดี๋ยวเอาคือมันก็เชือกเบิร์นอยู่แปลว่าทำยางมันไม่ได้นี่
ไม่ได้ต้องหยุดพักนะครับหยุดพักต้นเลย
นี่ไม่ได้ยุดเลยรอยเชือกอยู่
แต่ก็ออกกันแล้ว
ออกเอาออกเหมือนกันนะโอเคนะ
ไอ้นี่บอกเลยว่าไอ้แกเทพแกไม่รู้เรื่อง
หน้าหวาไม่ได้บอกไปแล้ว
ตอนนี้ไล่ดีวะ
แต่น้องได้ผลมาตอนนู้น
ครับ
กวนกัน
เชือกเป็นเบิร์นรอยเลย
ทีนี้ก็ 7 วันเนาะทีนี้7 วันครั้ง7 วันครั้งนะครับพี่แบงค์โอเคเนาะยืนยันนะพี่แบงค์นะโอเค
มึงไปทำให้เจ้านู้นเลย
ครับ
ตอบไม่ได้
ที่ตัว บันเดี๋ยวผมไปเล่นบัน
ได้
ตีมีตีเม็ด
ไปเดี๋ยวนั่งคุย
ว่าแกตั้งทีแกไม่ถือเมื่อต้องโอน
ได้ไปนั่ง
กับ
ตัวเลย
คุยต่อได้
วันนี้ว่าเราไปนั่งคุยกันเห็นว่านะ
นั่งคุยได้
มัน
คุยกันตัวเดียวต่อ
รอ
คุยกับเจ้าของสวนกันนะ
แกไม่
มัน
เจ้าของสวนอยู่ไหม
อยู่
ไปไป
ไป
ไอ้ผมบอกจะมุ่งวันนี้เดียว
งั้นไป อ๋อมานี่นะ
ตีตอนลุกตัวนะ ผมยังหลังอยู่นู่นเลยที่ผมว่าเรียกว่าก็แกลุยเม็ดผมบอกเรียกป้าไม้ตำเล่
ครับ
ได้ ไปคุย
เอาเนาะ โลกคนเดียว
แต่ไม่บอก
โอ้ได้
ไอ้บทก็แต่งงานที่กับเขาสูงโล
บอกว่า
โยนด้วย
เ
เยอะๆวันนี้
มันอะไรใจตั้งตัว
นี่กบแหละต้องกบด้วยนี่